ฮัลโหลท่านผู้ชมวันนี้เรามาเล่นนะ My Prison เกมที่เราลืมกันหมดแล้วเราลืมแล้วโอ้เราเติมอัปเกรดคุกเข้ามาใหม่หน่อย จากรอบก่อนผมสร้างตรงนี้เสร็จแล้ว รอบก่อน จากรอบก่อน ผมสร้างตรงนี้เสร็จแล้ว นักคุกนักโทษยังอยู่ แล้วผมลบตรงนี้ทิ้งเพราะผมวางแผนที่จะเติมอะไรสักอย่างเข้าในนี้ ผมจะทำคุกใหญ่ๆตรงนี้ผมจะทำเป็นคุกใหญ่ๆเหมือนอันเนี้ย เนี่ยเหมือนอันเนี้ย โอ้โหอาบน้ำส่งคนเร็ว กี่คนนี่3คนเลยเหรอโอ้โห โอเคครับโอเคครับ เรามีทีวีอยู่ตรงนี้ พินเทเบิลเราควรไปหา ไอ้ลุงทูโต มันอยู่ไหน คุณลุงอยู่ไหนครับคุณอ๋อนี่ไง คุณลุงเขาอยู่ไหนนี่ โอ้โหสงสารคุณลุงมากเลยอ่ะโอ้โห นะขอดูดิ โอเค โอ้โหลุงน่าสงสารมากเลยลุงไม่มีบ้านเลยวะ ลุงไม่มีบ้านน่าสงสารมากเลยมีแต่จุดสปอน น่าสงสารมาก โอเค นี่คือเมือง Prison View นะครับเราไม่ใช่คุกครับ นักข่าวที่บอกว่าเราเป็นคุกอะเขาโกหกครับอย่าเชื่อนักข่าวครับนักข่าวเป็นคนไม่น่าเชื่อถือครับ มาเราต้องขับไปจับโจรอีกมาเร็วๆเร็วๆคุณเราจะปล่อยคุณลุงไว้ นี่อะไรนี่โมไอเหรอไม่ใช่สโตนเฮนหรือเปล่า อะไรนี้ โอเค โอเค ใครเขียนนี่ อุ้ยดี โอ้ my god ไป ไปผมโกหก ตอนนี้ผมในคลิปนี้บอกเฟนที่ผมบอกว่าของคลิปต่อไปจะเป็นอย่างอื่นนะ ผมหลอกคุณฮ่าฮ่าคุณโดนหลอกฮ่าฮ่าเด็กน้อยฮ่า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  แล้วคุณเห็นซับ10,000ไหมนั่นมันช่องเก่าเราไม่สนมัน10,000ซับเหรอไม่มีจริงครับไม่มีจริงครับคุณพูดถึงอะไรอะครับ นี่เลยไอเด็กน้อย โอ้โหรถชนเลยโอ้โอ้มันแอบมาเหรอ ไปกัน ไปตึง อ๋อมันมี live event ด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่น live event ด้วย เราต้องถึงนักโทษสัก20คนก่อนเราจะได้เอา200 income 200โอเคเราจะถึง18คนแล้วดีมากเลย มันก็สั้นอยู่นะเนี่ยทางไปอ่ะทางขับ เรามาถึงคุกแล้ว แล้วคุณน่าจะงงว่าผมปล่อยช่องว่างไว้ทำไม นั่นแหละช่องสีดำๆอ่ะ สีน้ำตาลน้ำตาลอ่ะ เพราะว่านะผมจะจับโจร โอเคปล่อยได้ ตอนนี้ 9 PM ถ้าคุณยังไม่รู้นักโทษจะนอนตอน 11 หรือเปล่าหรือว่า 12 ลืมแล้ว วันนี้ไม่มีใครกล้าทำอะไรในห้องนั้นเลยเพราะมันว่างเปล่ามากๆแบบใครมา เรามีห้องหรูนิดน้อยลงนิดนึงแล้วเราก็มีห้องหรูมากบลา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  บลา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  คุณลุงทำความสะอาดที่เราเอ้ย คนทำนี่ไงคนทำความสะอาด คุณผู้หญิงไม่ยอมมาทำความสะอาด เฮ้ยเนาะ แล้วผมจะอัพแบบ ยังไงเนี่ยผมอัพทำไมผมอัพวันเว้นวันเนี่ย ผมอัพวันเว้นวันทำไม มันไม่ใช่ว่ากันบ้านบ้าคลั่งมากๆเลย ไม่ใช่แน่นอนฮ่าฮ่าฮ่าคุณคิดได้ไงคุณคิดได้ไง ไม่มีหลักฐานครับ ไม่มีหลักฐาน เราต้องซื้อที่ดินตรงนี้ให้หมดเลย แบบ EP หน้าผมน่าจะถึงตรงนี้เพราะผมลืมเล่นเกมนี้แบบ ไม่ได้ไงเนี่ยผมไม่รู้ผมลืมได้ไง แต่ตอนนี้น่าจะถามว่าเราจะทำอะไรนี้ เราจะขยายออฟฟิศของพนักงานเราครับ ไม่คิดว่าจะขยายพนักงาน ขยายออฟฟิศเด้อ รู้สึกใจดีอยากขยายให้พนักงานก็เลยจะขยายออฟฟิศครับ มีปัญหาเขา โอเคแล้วเรามา ตืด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  ไหนถูกกว่า โอ้ ทำไมแพง ทำไมแพงจัง ทำไมกระจกแพงจังครับเอ้ย กระจกแพงมากเลยอ่ะ ไม่เป็นไร Grey wall เดี๋ยวผมเอาแบบ ต้อง save budget ให้เยอะที่สุดให้ได้ เพราะไม่งั้นตังค์ผมจะหมดเร็วกว่าแสง เดี๋ยวผมจะต้อง sell ลงตรงนี้ จะได้ทำให้มันเป็น โล่งๆ พนักงานเราจะได้สามารถดูวิวได้ครับ เพราะ คุกนี้เราแคร์เกี่ยวกับพนักงานครับ ใช่ครับผม แคร์เกี่ยวกับแต่พนักงาน ผมไม่แคร์เกี่ยวกับนักโทษ เพราะว่าเขาทำโทษ เขาต้องโดนทำโทษ เขาต้องโดนลงโทษ สำหรับการเกย์คนในห้องน้ำชาย อ๋อ ได้ตังค์ โอเคคราวนี้ที่ผมคิดดีๆ คุณดูนี่เลย โอ้โห ออฟฟิศใหญ่มากเลย ขอให้พนักงานดีใจนะเนี่ย ไม่งั้น จะตบหน้าพ่อกับแม่เลย ผมจะทำให้ salary มันน้อยลงไป แล้วมันโดนจ่าย10 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงแล้ว คุณคิดว่าถ้าเงินมันน้อยลงมันจะโดนจ่ายกี่บาทกี่ดอลลาร์ล่ะ ไม่ถึงดอลลาร์หนึ่งครับ จ่าย1 บาทครับ อ๋อคิดว่าแค่เพราะเราเอา ทางออกแบบโปร่งใสมากๆ ทางออกโปร่งใส <laughs> แบบจริงๆเลยนะ ทางออกแบบโปร่งใสมากๆเลย ก็คือเราแค่ทำแบบนี้ เขามานี่สิ ป้าไปดูของดี จะเดินไป ที่รอยยิ้มอยู่ตรงนั้นไปกับ ที่คอนหินอยู่ตรงนั้นไปกับฉัน แล้วฉันจะพาเธอไปสวรรค์ โอ้ยอย่างนึงผมอยากทำ จะทำคอนกรีตเพราะผมขี้เกียจทำ tile แล้วคอนกรีตมันทำให้สามารถแอบฆ่าคนแล้วฝังนะ นี่มันมีแบบนี้ด้วยนะท่านผู้ชม โอ้โอ เดี๋ยวผมจ่าย โน้ถ้าผมยังไม่จ่ายผมซวยแน่ โอเค จังหวะนี้เราไปอ่ะ อ๋อผมจ่ายแล้วเย่ดีใจ ผมสร้างออฟฟิศใหม่ให้พนักงานอีก ตอนนี้ก็คือเวลาพักเพราะว่า janitor ก็ได้พักเลย นี่แน่นี่แน่ผมจนแล้ว โอ้30,000เลยเหรอ 43 prisoner มีพนักงานกี่คนเนี่ย นี่ สงสัยการปลดล็อก medium security มันดีอยู่นะเนี่ย ถ้าเลขแปลกๆ 43 นั้นผมเข้าใจว่ามันมีโจรหนี มันมีโจรประท้วง โอ้โห รถคันเดียวมีนักโทษเยอะจัง อะไรนี่ ไม่ค่อยเข้าใจแต่ผมเริ่มเห็นแบบเฮลิคอปเตอร์อยู่มั่วๆ แบบเฮลิคอปเตอร์ที่โดนระเบิดอะผมไม่ค่อยเข้าใจ มันอาจจะเป็นวิธีฟาร์มก็ได้ ผมไม่รู้ ผมไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่ ผมยังกากอยู่ ผมยังเป็น noob level 20 ผมยังเป็นเลเวล1 noob crook หรืออะไรก็ตาม I like mobile ad, mobile ad very funny bro. โชคดีวันนี้การบ้านไม่เยอะ ไม่งั้นจะไม่ได้ออกคลิป2วันตรงแล้วนั่นไม่ใช่สิ่งดี การไม่ออกคลิป2วันตรงจะต้องโดนทำโทษ เดี๋ยวนะ เรามีเตียงพอไหมเนี่ย 6โอเค โอเค 4 2 8แล้วก็2 4แล้วก็อ๋อ4คูณ3ได้13เราสามารถเก็บได้30คน ผมจะเก็บไว้30คนไหมไม่ ไม่ผมจะเก็บแบบ20อ๋อ โอเคเราต้องถึง งั้นผมเปลี่ยนใจเราถึง23คนพอ เราจะได้ก๊อปปี้เด็กน้อย เด็กน้อยหอยสัง ไปกัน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  แล้วก็ต้องขอบคุณคนที่ดูด้วยนะ คนที่มาดูคลิปแบบ ช่วงนี้อ่ะ very cool man ผมทำให้คุณดู คุณน่าจะเป็นเด็กเหมือนผมแหละถ้าคุณอยากเป็นยูทูบเบอร์เป็นเลยครับ เริ่มทำคลิปเลยครับ เริ่มทำเลย เริ่มทำต่อไปเลย ทำตามสิ่งที่คุณต้องการทำมาแบบ ถ้าคุณอยากเป็นยูทูบเบอร์จริงๆอ่ะทำเลยครับ เป็นยูทูบเบอร์เลย ไม่มีใครหยุดคุณหรอกครับ นอกจากคุณอยู่แบบครอบครัวเอเชียที่แบบเข้มงวดมากๆ แต่ครอบครัวเอเชียแบบนั้นมันไม่จริงครับ มันไม่มีจริงพูดเล่นมันมีจริง ผมใช้เพื่อนผมเป็นหลักฐาน เรามาถึงแล้วเย้ ว้าวตึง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  ว้าว ปึ้ง ตึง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  เย้ baby let's go 20 คนแล้ว อีก3คนแล้วผมจะหยุดคลิป ไม่ผมก็อาจจะทำต่อ ไม่รู้ ใครจะรู้ล่ะ ใครจะรู้ล่ะ ผมอาจจะตั้ง ผมอาจจะตัดต่อคลิปก็ได้นะครับ ไม่มีใครรู้หรอกครับ เดี๋ยวระหว่างนั้นผมน่าจะควรเติมของให้ ตัวเองจนไปเลยไหม โอ้เติม นี่ก็ได้เหรอ เย่ผมสามารถใช้เงินได้หมดเลย เพราะผมจ่ายคนไปแล้ว ผมจ่ายพนักงานไปแล้ว โอเค เรา โอ้เย่ เราได้เต็มแล้ว Let's go โอเค ต่อไปก็หาของก่อน สำหรับ worker ก็ worker ใช้ทำอะไร แบบนึงนะผมขอดูก่อน Dog bed for cute pet Modern date Modern monitor necessary to auto upload ฮัลโหลอ๋อ ก็คือมันเป็น reception อ๋อ ผมน่าจะควรสะ ฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวโซนนี้เป็น reception กันไหมทุกคน เราต้องเตรียมไว้สำหรับอนาคต โอเค เราจะ งั้นเรามี reception ไหม เราสร้างเป็นโรงแรมไหม เราสร้างเป็นตึกโรงแรมไหม เราไปเอานักโทษสุดท้ายแล้วกัน20คน ว่า20คน ผมซื้อการ์ดไปอีกเลยแล้วกัน ยูรี่ฮะ แพแมน 22 ต่อชั่วโมง What the hell? Health insurance let's go เราจะได้ free money เราจะได้ free money Abby Isaac แล้วก็ Preston Don Nice Being a guy เอ้ยเยอะดิวดีอยู่นี่ โอเคเดี๋ยวเราจะไป แป๊บนึงผมต้องดูผมต้องเช็คอีกรอบหนึ่งก่อน นั้นเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะไปถ่ายคลิป Toy Soldier แล้วกันโอ้โหต่อหน้าต่อตา What เดี๋ยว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 นะ เดี๋ยว ผมความจำแต่เปล่าหรือผมจำได้แล้วกัน ไม่เป็นไร รูใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ โห โอ้โห ทำไมเขาอยากหนีกันจังวะ มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ผมน่าจะไม่ควรถามคำถามแบบนั้นเพราะผมเล่นเกมอยู่เนี่ยนะ โอ้โหนี่คือคนโง่ชัดๆครับ นี่คือคนโง่อย่าเชื่อสิ่งที่เขาตังพูดครับ ถ้าคุณได้ยินว่าขุนพลฉลาดคนนั้นมันโกหกครับมันโกหก โกหกอย่าเชื่อถือมันโกหกมันโกหก มันโกหก เดี๋ยวเราไปจับคนที่20มาเถอะเอ้ยเดี๋ยว จ่ายยังโน้ อ๋อจ่ายยัง ผมรู้สึกเราต้องซื้อ repair man จริงๆละเรามีนักโทษแบบเยอะโคตรๆเลย เรามีนักโทษแบบเยอะมากๆอะ เยอะมากจนผมคิดว่าเราควรไปหา แล้วคือหลังจากนี้แล้วผมต้องไปหา นักโทษมาเยอะขึ้นผมจะได้เอาเงินเยอะขึ้นไง ผมจะได้สามารถจ่ายพนักงานได้ให้ทำงานต่อ <sighs> ไปกัน มากว่าโมโนบา โอเคผมจะจับคนแรกที่ผมเห็นแล้ว มานี่หัวแดง มันไม่สามารถไปไหนได้ ไปกัน เอาอย่างนึงอย่าลืมใส่เกมที่ต้องการให้ผมเล่นด้วยนะเพราะว่าผม รู้สึกผมต้องการเกมกันนะ แต่ผมลืมอ่านคอมเมนต์ด้วยนั่นคือปัญหาผมอีกอย่างนึงเลย ชอบลืมอ่านคอมเมนต์ โปร่งแสงโปร่งใสไม่มีใครแคร์เขา ตื้อ Repairman ครับ ผมจะเดาว่า Repairman มันต้องเป็นผู้ชาย เพราะมันอยู่ในชื่อ Repairman ชื่อแบบนี้น่าจะถูกแล้วแหละเพราะว่า โอ้โห ทิ้งของเยอะจัง ถังขยะมันอยู่ตรงนี้ครับ คุณตาบอดเหรอ โอ้โห ผมสงสารคุณลุงจริงๆ คุณลุงมานึกว่าจะเป็นคุกเล็กๆ แต่คุกนี้ อ๋อ ขอบคุณมากเลยนักโทษใหม่ ถ้าคุณโดนบูลลี่ ผมจะให้การ์ดป้องกันทุกอย่าง ที่คุณทำเลย ไปกันเราถึง23กันแล้วสลับไปสลับมาเพราะลืมอ่านสคริปต์ตึง ไปกัน ไปกันตึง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  ตึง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  ตึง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  ตึงตึงตึง ตึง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  What would you รอดักคน คุณผ่านได้เพราะคุณมีโมฮอค คุณผ่านได้เพราะคุณเป็นเกส โอ้ คุณคิดว่าคุณจะผ่านได้เหรอครับกับมันนี่เลย ตึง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  ตึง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  ตึง98ต่อชั่วโมง มาแล้ว Your Prison เรามาถึง Your Prison แล้ว น่า73นักโทษเลยเหรอ What? Why? Why? เดี๋ยวนะ คุณ มันอยู่ไหนวะ ไอ้รูโง่ๆ อ๋อ หรือว่าคุณทำความสะอาดแล้วเหรอครับ ขอบคุณมากเลยพี่ คุณถ้าโจรพวกนี้มันยังทำต่อนะ ผมจะต้องกลายเป็นคิมจองอุนแล้วมีตำรวจ500คน อยู่ดูคุณตลอดเลยนะ เพราะผมไม่อยากทำแต่ผมอาจจะต้องทำจริงๆนะ นั่นคือปัญหา หรือว่าเขาแค่เดินออกหนีว่ามีทาง Why are you here? Why is she here? โอเค ผมนึกว่าจะถึง21แล้ว ผมก็ว่าอยู่ทำไมผมรู้สึกเหมือนมันมีคนหนี ว่ามันมีคนหนีจริงๆอ่ะ โอ้โห ไอ้เด็กขี้แตกขี้แตนห่วย Toy Soldier มีอัปเดตใหม่ด้วย Very Happy มี Daily Reward กับ Challenge ถ้าคุณทำ Challenge หมดคุณจะกลายเป็นมหาเศรษฐี มีสัก 1,000 แบร์ แต่ผมเคยมี 1,000 แบร์อย่างน้อย2รอบแล้ว Toy Soldier is underrated เกมนี้ก็เหมือนกัน เกมนี้ underrated มาก ผมไม่ค่อยเห็นยูทูบเบอร์ทำคลิปเลย เกมดีนะ ยูทูบเบอร์ส่วนมากเขาไม่ค่อยทำคลิปพวกนี้เขาว่าเขามี Robux เขามี free Robux เขามี Robux เยอะเขาสามารถ pay to win ได้แบบในคลิปเดียวเลยอะ แล้วผมก็เป็นคนนี้ ผมเป็นเด็กน้อย ผมไม่มีตังค์ครับ ผมไม่มีตังค์ผมไม่มีตังค์ ผมก็ซื้อ ผมไม่สามารถซื้อ free Robux ผมไม่สามารถซื้อ Robux ได้ ผมเป็นเด็กจน เด็กขี้แตกขี้แตน ไปกัน ไป โอเค งั้นจบที่นี้ไม่งั้นคลิปนี้จะอยู่ตลอดไป มันจะเป็นคลิป 40 นาทีเลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ